ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Haval H6 HEV เรามาดูเทคนิค ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับ แล้วก็ชุดหลังนะครับแล้วก็จะตัว Sub Box นะครับทำไมเพื่อนๆสมาชิกถึงได้มอบความไว้วางใจให้กับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เรามาดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งนะครับนี่เป็นขั้นตอนในการถอดในส่วนตัวแผงประตูนะครับเราก็จะนะครับเข้าใจจุดยึดของอุปกรณ์ต่างๆนะครับต้องการถอดออกมาเห็นไหม ขั้นตอนนี้เขาทำการปลดสลิงนะครับในส่วนตัวล็อกประตู นะฮะแล้วก็ปลดปลั๊ก นะครับของเจ้าตัว กระจกนะครับ เราก็ทำการถอดออกมาแล้วนะ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเจ้าตัว Haval นะครับออกแบบตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับตำแหน่งอยู่ค่อนข้างสูงนะฮะ นะครับจะได้มิติและที่เสียงที่ดี และเราดูเห็นครับโครงสร้างเจ้าตัว body รถเห็นไหมครับมันจะมีช่องต่างๆเห็นไหมครับพวกนี้นะสำหรับช่องสำหรับใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ ในส่วนตัวนี้นะครับเห็นไหมเราใช้เป็นปลั๊ก connect ไม่มีการตัดต่อสายเห็นไหมฮะ นะครับระบบประกันทุกอย่างเหมือนเดิม และที่ประเด็นสำคัญนะครับเราสามารถเลือกลำโพงตาม character ที่เราต้องการนะครับอย่าลืมนะครับลำโพงแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายมี character แตกต่างกันไป นะครับในส่วนนี้เห็นไหมครับก็คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อนๆสมาชิกจะได้เห็นขั้นตอนที่ 1 ยันขั้นตอนสุดท้ายในการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับดูการรีด เพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัว damp กับตัว body รถนะฮะมีการยึดเกาะได้ดีไม่เกิดเป็นโพรงอากาศ เห็นไหมฮะแล้วเรายังทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เห็นไหมครับนะฮะที่เป็นตารางบอกเขาตัวนี้มีความสำคัญมากครับ เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange หลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะดูขั้นตอนนะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับตัว Extra Link ตัวนี้นะทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับจนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้เห็นนะฮะดูการติดตั้งนะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะฮะแล้วดูนะฮะ งานติดตั้งเสร็จแล้วเห็นไหมฮะ นะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนดูโครงสร้างของตัวแผ่น damp นะฮะมีความแข็งแรงนะครับ ตัว damp กับ body รถนะฮะยึดเกาะจนขึ้นลายนะฮะให้เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะฮะ นี่คือเทคนิคนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับนี่ในส่วนประตูชุดที่ 2 ก็เช่นกันนะ ดูงานออกแบบงานสร้างเจ้าตัว spacer นะครับ นะ และนอกจากนั้นนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญมากนะครับตำแหน่งและการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราออกแบบดีไซน์ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับไว้ที่ด้านท้ายนะครับฝั่งขวา ซึ่งโดยทั่วไปในการติดตั้งเจ้าตัว sub box ในรถฮาวาจะติดทางด้านหน้านะครับเวลานั่งปุ๊บก็อึดอัด นะครับตำแหน่งนี้นะมีความลงตัวมีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะฮะ และดูนะครับประเด็นสำคัญดูตำแหน่งในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ดูงานออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมมีการนำแผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างตัวชุดแผงฟิวส์ นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการ ออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ Haval H6 HEV คันนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Haval นะครับสำหรับเจ้าตัว Haval คันนี้ใน system นะครับก็จะมีเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็เจ้าตัว sub box นะครับวันนี้เราได้เลือกลำโพงนะครับของค่าย Hertz ซึ่งออกแนวนะครับใสๆนะครับปลายแหลมพลิ้วๆนะครับทำงานนะครับความถี่ต่อเนื่องกับเจ้าตัว sub box และนอกจากนั้นนะครับเรายังได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ทางด้านท้ายนะครับด้านขวานะฮะซึ่งโดยทั่วไปในการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับจะติดตั้งอยู่ที่นะครับที่พักทางด้านซ้ายตัวนี้ครับเวลานั่งก็จะมีความอึดอัดนะครับยืดแข้งยืดขานะครับก็ไม่มีความสบายนะครับเวลานั่งนานๆนะฮะทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ทางด้านท้ายนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับให้สังเกตการทำงานของตัว sub box นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับถ่ายทอดเสียงมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Deep down in Jamaica, close to Mandeville. Back up in the woods on top of a hill, there stood an old hut made of earth and wood. There lived a country boy named Johnny B. Goode, who never learned to read and write so well. But he could play his guitar like a ringing a bell, yeah.
ครับ หลังจากที่เราต้องการทดสอบฟังครับฟังรู้สึกมีความสนุกสนานนะครับการทำงานของเจ้าตัว sub box นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับและที่ประเด็นสำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับนั่งทางฝั่งด้านซ้ายก็ ยืดแข้งยืดขานั่งได้สบายนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Haval คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ใช้เจ้าตัว Haval H6 นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับงบประมาณไม่สูงมาก โดยเฉพาะขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ซึ่งเราเข้าใจโครงสร้างของตัวรถ Haval โดยเฉพาะจะได้มิติแล้วที่เสียงอยู่บนแดชบอร์ดนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับสำหรับโปรเจกต์ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Haval H6 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้ามีโปรเจกต์ใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ